สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาทำการสรุปการเปรียบเทียบการจำแนกสิ่งปกคลุมดิน ระหว่างปีพ.ศ. 2021 เดือนที่ 3 กับปีพ.ศ. 2022 เดือนที่ 10 นะคะ ซึ่งเดือนที่ 3 เนี่ยเป็นช่วงเวลาของการเจริญเติบโต และเดือนที่ 10 เป็นช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวนั่นเองค่ะ โดยข้อมูลที่เราได้ทำการปักพินแล้วก็ตรวจในค่าโปรแกรม Google Earth Pro นะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ค่ะ ถัดมาในหน้านี้นะคะ ค่ะสำหรับแผนที่การประเมินความถูกต้องนะคะ โดยการนับนะคะ เราจะมาดูในปี 2021 เดือนที่ 3 กันก่อนนะคะ ในพื้นที่นาข้าวเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าข้อมูลทั้ง 20 ชุดนะคะ พื้นที่นาข้าวเนี่ยมีความถูกต้องอยู่ทั้งหมด 19 จุดด้วยกันค่ะ แต่จะมีพื้นที่ที่ผิดนะคะ ก็คือพื้นที่ที่จุดที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นตัวพื้นที่เปิดโล่งค่ะ ดังนั้นนะคะ พื้นที่นาข้าวที่เป็นพื้นที่นาข้าวจริงๆเนี่ย จะเป็นทั้งหมด 19 ค่ะ และตัวที่ผิดนะคะ ก็จะเป็นตัวพื้นที่เปิดโล่ง ดังนั้นเราจะเอามาใส่ในแถวแรกนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะนับกันตามแถวแนวนอนนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นพื้นที่อยู่อาศัยค่ะ โดยพื้นที่อยู่อาศัยนะคะจะมีตัวพื้นที่เปิดโล่งที่เข้ามานะคะ ทั้งหมด 6 จุดด้วยกัน และจะมีตัวพื้นที่ป่านะคะเข้ามา 1 พื้นที่ ดังนั้นนะคะเราจะใส่ตัวพื้นที่เปิดโล่ง 6 ค่ะ และตัวพื้นที่ป่าเข้ามา 1 นะคะ ดังนั้น 20 จุดของเราก็จะเหลือทั้งหมด 13 จุดนั่นเองค่ะ แล้วก็พื้นที่ตัวอื่นๆนะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ ในส่วนของพื้นที่แหล่งน้ำและพื้นที่เปิดโล่งนะคะ เราได้ทำการตรวจสอบแล้วว่าไม่มีพื้นที่อื่นเข้ามาปนเปื้อนค่ะ แล้วก็ในส่วนของพื้นที่ป่าเนี่ยจะมีตัวพื้นที่นาข้าวเข้ามา2นะคะ แล้วก็จะใส่เลข2ตรงนี้ ตัวอื่นไม่มีนะคะ ดังนั้นพื้นที่ป่าของเราที่เป็นพื้นที่ป่าจริงๆมีความถูกต้องเนี่ยจะมีทั้งหมด 18 นั่นเองค่ะสำหรับผลรวมทางด้านหลังนะคะ ก็จะคือผลรวมแนวยาวค่ะ ก็จะเป็นแต่ละคลาสนะคะจะ 20 จุดค่ะ และผลรวมแนวตั้งตรงนี้นะคะ จะเป็นค่าแนวตั้งนั่นเองค่ะ ของตัวอื่นก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็สำหรับตารางความถูกต้องของการจำแนกสิ่งปกคลุมดินด้านล่างนะคะ ค่าความคลาดเคลื่อนที่ที่ละไว้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น F5 นะคะจะเป็น 1 ก็คือพื้นที่ตัวอื่นที่เข้ามาปนเปื้อนในคลาสของพื้นที่นาข้าวนะคะ หารด้วย 20 และคูณกับ 100 ค่ะ ค่าที่ได้ก็จะอยู่ที่ 5% นะคะ ถัดมาตัวพื้นที่ที่อยู่อาศัยนะคะ พื้นที่ที่อยู่อาศัยเนี่ยก็คือจะเป็น 6 บวกกับ 1 ค่ะ ซึ่งสูตรนะคะก็จะเป็น sum วงเล็บตัวพื้นที่ที่เข้ามาปนเปื้อนในคลาสนะคะ หารกับ 20 แล้วก็คูณด้วย 100 ค่ะ ส่วนตัวอื่นก็เช่นเดียวกันค่ะ และตัวนี้นะคะที่เราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือผลรวมทั้งหมดหารกับ 5 5 ก็คือ 5 คลาสทั้งหมดที่เราได้ทำการจำแนกนะคะ โดยค่าความเคลื่อนที่ที่ละไว้ทั้งหมดเนี่ยคือ 10% นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะตัวนี้ก็แบบเดียวกันค่ะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นในแนวตั้งนะคะ โดยแนวตั้งเนี่ยจะมีเป็น 2 ก็คือเราสามารถใส่สูตรแบบเมื่อสักครู่ได้เลย หรือว่าถ้าเลขน้อยเนี่ยเราก็สามารถบวกไปได้เลยนะคะ โดยตัวนี้ก็จะเป็น 2 หารกับ 2หารกับ 20 แล้วก็คูณกับ 100 ค่ะ อย่างตัวนี้นะคะ ค่าตัวนี้จะเป็นในส่วนของพื้นที่เปิดโล่งค่ะ ตัวนี้นะคะ พื้นที่เปิดโล่ง พื้นที่เปิดโล่งตัวนี้นะคะ จะมีคลาสอื่นเข้ามา ก็คือ 6 บวกกับ 1 ค่ะ เราสามารถใส่สูตรได้เลย หรือว่าเราสามารถบวกได้เองได้เลยนะคะ สูตรก็จะเป็น 6 กับ 1 เนี่ย ตัวนี้นะคะ จะบวกกัน ดังนั้นก็จะเป็น 7 หารกับ 20 และคูณกับ 100 ค่ะ ตัวอื่นก็เช่นเดียวกันนะคะ และในส่วนผลรวมตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น sum ทั้งหมดรวมกันนะคะ หารกับ 5 ค่ะ 5 คลาส และค่าความเคลื่อนที่ที่รวมไว้ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น 10% นั่นเองค่ะสำหรับความถูกต้องผลรวมของการจำแนกสิ่งปกคลุมดินนะคะ ตัวนี้นะคะ สูตรจะเป็น sum วงเล็บตัวพื้นที่ที่มีความถูกต้องนะคะ ตัวนี้ของเราเนี่ยก็จะอยู่ใน C5 นะคะ พื้นที่นาข้าว sum วงเล็บพื้นที่แล้วก็หารกับ 20 คูณกับ 100 ค่ะ เราก็จะได้ 95% นะคะ ถัดมาพื้นที่ที่อยู่อาศัย sum วงเล็บตัว 13 ค่า 13 นะคะ จะอยู่ในช่อง D6 หารกับ 20 แล้วก็คูณกับ 100 ค่ะ ค่าที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าพื้นที่แหล่งน้ำและพื้นที่เปิดโล่งนะคะ ค่าของมันเนี่ยไม่ได้มีค่าตัวอื่นเข้ามาปนเปื้อนนะคะ ดังนั้นค่าของ2ตัวนี้ก็จะเต็ม 100% นั่นเองค่ะ ค่ะและสำหรับผลรวมความถูกต้องทั้งหมดนะคะ จะได้อยู่ที่ 90% ค่ะ ถัดมานะคะ อีกตารางทางขวามือจะเป็นการจำแนกในของปี 2022 เดือนที่ 10 นะคะ ช่วงเวลาที่เก็บเกี่ยวแล้วค่ะ โดยค่าความถูกต้องที่เราได้ทำการจำแนกนะคะ แล้วก็ที่เราได้ทำการปักพิมพ์ทั้งหมดเนี่ย ค่าความถูกต้องของพื้นที่นาข้าวนะคะ จะอยู่ที่ 13 จุดค่ะ พื้นที่ที่อยู่อาศัยนะคะ จะอยู่ที่ 19 จุด พื้นที่แหล่งน้ำ 16 จุด พื้นที่เปิดโล่ง 13 จุด และพื้นที่ป่านะคะ 16 จุดด้วยกันค่ะ สำหรับการคำนวณพื้นที่แต่ละตัวนะคะ ก็จะเหมือนกับตารางที่เราได้อธิบายเมื่อสักครู่นะคะ ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ ค่ะและตารางความถูกต้องของการจำแนกสิ่งปกคลุมดินปีคศ 2022 เดือนที่ 10 นะคะ ค่าความเคลื่อนที่ที่ละไว้อยู่ที่ 23% ค่ะ ตัวนี้ก็เช่นกันค่ะ ค่าความเคลื่อนที่ที่รวมไว้นะคะ อยู่ที่ 23% ค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ ความถูกต้องโดยรวมนะคะ อยู่ที่ 77% ค่ะ